สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คิกแคท coffee Family นะคะ เราก็พาทุกท่านนะคะ on tour โคราชนะคะ โคราชบ้านเองเด้อจ้า นี่ก็ถนนโคราชเห็นไหมเนี่ย อีกทางด่วนพิเศษสวยงามมาก กับ ครับ สวยแม่สวยแม่เนี่ย พาทุกคนนะจ๊ะ มาดูวิวข้างทางเห็นไหมนี่ สวยงามแค่ไหนเห็นไหมคะทุกคนคะเห็นไหมคะเนี่ย สวยมาก เห็นไหมเนี่ย นี่นี่เขาที่เขาว่า อ่า ถนนทางด่วนที่เขาพาชมวิวสวยๆนะคะ วันนี้ช่องคิกแคทก็พาเพื่อนๆ เอามาถ่ายดูบรรยากาศเนี่ย เห็นไหม สวยจริงอะไรจริงค่ะ มันอาจจะสะเทือนนิดนึง พอรถมันแรง โอ้สุดยอดสุดยอดสวยสวยจริงๆ สวยไหมคะทุกคน นี่ก็คือทางด่วนเนาะทางด่วนพิเศษที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้บริการเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะยาวไปจนถึงในโคราชเลยนะคะนี่ เห็นไหมรถไม่ติดแล้วเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง คิกแคท coffee Family ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ bye bye ค่ะ